ทีนี้มาถึงบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ ล่าสุดเนี่ยนะคะดิฉันไปดูคลิปของคุณเมธีนะคะจำนามสกุลไม่ได้เมธีเมื่อก่อนก็เคยอยู่กับคนเสื้อแดงแล้วก็ในภายหลัง มีปัญหากันนิดหน่อยแกก็หายหน้าไป แต่วันนี้นะคะคุณเมธีมาออกคลิปแล้วก็พูดถึงบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ได้อย่างที่นี่ที่เรียกดิฉันว่าคงไม่มีใครรู้ดีไปกว่านี้อีกแล้วไปหาฟังกันนะคะแล้วเราจะตาสว่าง คือวันนี้ไอ้พวกที่สร้างภาพเนี่ยมันมีเยอะมาก กรณีเงินบริจาคเนี่ยดิฉันพูดตั้งแต่แรกเลยนะคะ ตอนนั้นกระแสเขาแรงมากดิฉันถูกด่าเลยค่ะ การที่มีคนบริจาคเงินให้บิณฑ์บรรลือฤทธิ์เนี่ยนะคะ ที่เขามาบริจาคให้คุณเพราะว่าคุณด่าลุงตู่ คุณออกคลิปมานะคะบอกว่าคุณเห็นแล้วน้ำตาจะไหล คุณเห็นพี่น้องที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม แล้วไม่มีใครช่วยรัฐบาลไปไหนกันหมดดังนั้นบิณฑ์บรรลือฤทธิ์จะควักกระเป๋าตัวเอง1 ล้านบาท แล้วไปช่วยพี่น้อง ใครที่ต้องการที่จะบริจาคนะคะคนละ10-20 บาทนะคะก็บริจาคเข้ามาผมจะเอาไปช่วยเพราะรัฐบาลไม่เหลียวแลนะ ลุงตู่ไปไหนนู่นนี่นั่นนั่นแหละค่ะ ก็เลยทำให้คนเนี่ยไปบริจาคที่คุณบิณฑ์ กระแสตรงนี้ทำให้เห็นอะไรคะทำให้เห็นว่าคนไม่ไว้ใจรัฐบาลเพราะถ้าเกิดว่าเอาไปบริจาคให้รัฐบาลแล้วรัฐบาลเนี่ยจะสามารถที่จะนำไปช่วยเหลือประชาชนได้ทันท่วงทีไหมจะต้องผ่านขั้นตอนระบบราชการอะไรนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเอาไปให้บินเนี่ยนะคะพอเอาไปให้บินปุ๊บบินไปเดินแจกเลย ข้อเสียของมันก็คือ นะคะเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าบินนั้นนะคะ จะไม่ พูดง่ายๆว่าจะซื่อตรงอะนะคะแล้วดิฉันก็บอกว่าการทำแบบนี้แม้ว่าตัวคุณจะซื่อตรงแต่ว่ามันก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่จะสนับสนุนคำพูดของคุณนะ ในขณะที่คุณรับบริจาคมา400กว่าล้าน นะคะแล้วเงินบริจาคนั้นมันไม่ได้เข้ามูลนิธิ คือมันบริจาคเข้าบัญชีตัวเอง ถึงขนาดที่มีข่าวว่ากำลังจะมีคนเนี่ยนะครับไปฟ้อง เพราะว่าจะเข้าข่ายเดียวกันกับชอน นะคะชอนหิรัญบูรณะจำได้ใช่ไหมฮะไลฟ์โค้ชคนนั้นน่ะ ทีนี้เรื่องของบินเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าโดนกระแส นะคะกระแสที่บอกว่าถ้าพวกเจอพวก3นิ้วจะตบกะโหลกคนก็เลยเบี่ยงเบนไปสนใจประเด็นนี้นะคะจนกระทั่งลืมเรื่องเงินบริจาคไปเลย นะคะคนไทยจะเป็นคนที่แม้ตัวเองจะลำบากแค่ไหนแต่ก็เวลาที่เห็นคนลำบากกว่าก็มักจะช่วย 10-20 บาทดูตูนสิฮะวิ่งตั้งแต่เหนือจดใต้ใต้จดเหนือนะฮะวิ่งจนไข่จะยานถึงเข่าแล้ว โรงพยาบาลไทยมีเครื่องมือการแพทย์พอหรือยังคะ ไปไหนคะ วิ่งได้เงินขนาดนั้นเนี่ยดิฉันสงสารตูนนะฮะที่พูดนี่ไม่ได้ว่าตูนนะฮะแต่กำลังจะบอกว่าแล้วเงินที่ได้มากมายวันนี้จนกระทั่งถึงวันนี้ จัดซื้อเครื่องมือการแพทย์เข้าไปสู่โรงพยาบาลเนี่ยนะฮะเพียงพอหรือยัง เอาแค่โรงพยาบาลใหญ่ๆก็พอค่ะไม่ต้องถึงขนาดที่โอ้โหจะต้องมีทุกโรงพยาบาลในประเทศนี้ไม่อย่างนั้นนะฮะรัฐบาลมันจะสบายเกินไป มันควรเป็นหน้าที่ของรัฐบาลควรเป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขนะที่ไม่ใช่มีหน้าที่แต่คอยจะคิดว่าจะปล่อยให้นักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาโดยที่กักตัวน้อยวันลงได้ยังไงนะจะได้มีคนมาเที่ยวเยอะๆมันสายไปแล้วค่ะ นะคะส่วนการเลือกตั้งที่อเมริกาขอนิดนึงนะคะดิฉันไม่ได้ไปสู่รู้เขาหรอกค่ะแต่อยากจะบอกว่า ระบบการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกานั้นนะคะแม้ทรัมป์จะร้องแรกแหกกระเชอว่าตัวเองถูกโกงอย่างไร นะคะ ทรัมป์สามารถทำได้ นะคะทรัมป์จะร้องแร่แหกกระเชอยังไงนะคะก็ไม่มีใครสนใจเพราะ ระบบการตรวจสอบของเขานะคะมันเป็นอะไรที่เข้มแข็งที่สุดแล้ว แล้วสุดท้ายสิ่งที่ทรัมป์เนี่ยนะคะพูดออกมานะก็กลายเป็นทำให้ ผู้นำของหลายๆประเทศกลับออกมาสนับสนุนว่าการเลือกตั้งของสหรัฐนั้นดีที่สุดแล้วนู่นนี่นั่น ก็ยิ่งเป็นการทำลายแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่เพราะอะไรคนถึงไม่ให้คุณเป็นประธานาธิบดี สองสมัย ซึ่งจริงๆแล้วดิฉันอยากจะบอกว่าในสมัยของโอบามาเนี่ยนะคะ โอบามาเองก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่ คนอเมริกาชอบนักหนานะคะ ก็หนึ่งเป็นผิวสีแน่นอนอยู่แล้วนะคะแล้วก็สองนโยบายบางอย่างของโอบามาทำให้คนสหรัฐรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบ รัฐบาลของตัวเองนะคะเอาภาษีของตัวเองเนี่ยไปช่วยคนนู้นคนนี้ในขณะที่คนในบ้านเนี่ยจะตายห่ากันอยู่แล้วประมาณนี้ แต่คนอเมริกันก็จะมีความรับผิดชอบต่อชาติของเขาก็คือ4 ปีของการเป็นประธานาธิบดีที่ขึ้นมาบางอย่างมันคาราคาซังนะเพราะฉะนั้นเขาจะให้โอกาส นะคะเขาจะให้โอกาสคุณนะทำภารกิจของคุณให้เสร็จ นะคะ ก็คือให้คุณเป็นสมัยที่สอง แต่ทรัมป์ ถึงขนาดที่ว่าเป็นสมัยเดียวคนก็ไล่ด่าตั้งแต่ขึ้นมาเป็นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะถ้าเรามองแล้วถ้าอยากรู้ว่าคนอเมริกันเป็นอย่างไร ก็ให้ดูทรัมป์นี่แหละค่ะ นิสัยของคนอเมริกันก็คือนิสัยแบบทรัมป์เนี่ย จริงๆแล้วคนอเมริกันเป็นอย่างนี้เขาถึงได้บอกว่าแม้แต่กินข้าวก็ยังมีคำว่า American share นะคะคำว่าแชร์ก็คือมาจากการที่ นะคนอเมริกันเขาจะรู้สึกว่าทุกคนจะต้องเท่ากันหมดนะถ้ามึงกินข้าวกับกูมึงก็ต้องออกเท่ากูอะไรประมาณนี้ นะคะ ก็ ที่อเมริกาไม่มีสว250คน นะคะถึงบัตรเขาจะเขย่งหรืออะไรเดี๋ยวเขาก็ตรวจสอบกันได้ เหมือนอย่างกับที่ประเทศไทยที่ฉันบอกว่าคนที่อยากจะไปรูปประเทศทำไมไม่รอคะ คุณต้องปฏิรูปตัวเองให้เข้าใจคำว่าประชาธิปไตยก่อน ในขณะที่เรียกร้องนะคะบอกว่ารัฐธรรมนูญนี้มีคนรับนะ16 ล้าน 16.8 ล้านเสียง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณไม่ได้เอาการที่คนเลือกรัฐบาลที่พวกคุณเป่านกหวีดไล่เนี่ย นะคะคุณไม่แคร์ นะเสียงของประชาชนที่ ไปลงคะแนนเลือกรัฐบาลที่พวกคุณเป่านกหวีดไล่เลย และทำไมจะต้องมีคนไปแคร์ว่า 16.8 ล้านเสียงของคุณที่รับร่างรัฐธรรมนูญนี้มาแล้วคุณจะบอกว่าไม่ให้ฉีก นะคะ เมื่อคุณบอกว่า 16.8 ล้านเสียงมาไม่ให้ฉีกนะคะแต่วันนี้คนที่ให้ฉีก ถ้าจะทำประชามติกันจริงๆดิฉันว่าเกินค่ะ เจอเกิน 16.8 ล้านเสียงแน่ๆแต่จะทำเพื่อ นะคะจะทำเพื่ออะไรเพราะการทำประชามติต้องใช้สตางค์ต้องนู่นนี่นั่นจากนั้นพอทำประชามติเรื่องที่จะให้ทำหรือไม่นะคะสมมติว่าให้ทำนะคะก็ต้องมีการตั้งสสรตั้งอะไรอยู่ดี เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าถ้าใครที่อึดอัด หรือมีความรู้สึกว่า รัฐบาลนี้อยู่มาแล้วเขาไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้น ทุกครั้งที่มีม็อบเขาก็จะออกค่ะ ไม่มีใครกลัวรถน้ำความดันสูงแล้วค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ซื้อจากเงินภาษีประชาชนทั้งสิ้น แม้กระทั่งคนที่ทำมือลั่นนะไปโดนปุ่มฉีดน้ำใส่ประชาชนก็กินเงินเดือนที่มาจากภาษีประชาชน เพราะฉะนั้นถ้าคุณฟังนายนะคะแล้วคุณไม่ฟังประชาชน ในวันที่ประชาชนเขาเป็นใหญ่ขึ้นมาก็อย่าหาว่าเขาใจร้ายก็แล้วกัน ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะม็อบที่เกิดขึ้นคณะราษฎรถูก ดิฉันอยากจะบอกว่า ม็อบของคนรุ่นใหม่นั้นถูกปรามาสสบประมาทไปมากมายแต่เมื่อเดินมาจนถึงวันนี้ดิฉันเชื่อว่ามันต้องมีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่ทำให้พวกเขาเชื่อมั่นในการที่จะออกมา และเมื่อ บางคนที่ออกมาบอกว่า รำคาญม็อบนะคะมาแล้วก็กลับ มวลชนก็น้อยลงทุกวันคุณคิดผิดค่ะ การที่ม็อบไม่อยู่ค้างคืนนะคะก็เท่ากับว่าเซฟ นะแล้วก็ไม่ได้เป็นข้ออ้างให้เขาเข้ามาปราบไม่งั้นคุณจะชุมนุมอยู่ได้ทุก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 กี่วันกี่วันทุกๆอาทิตย์ทุกๆเดือนเหรอคะ ถ้าคุณอยู่ยาวเนี่ยป่านนี้โดนไปแล้วค่ะ นะคะแล้วในขณะเดียวกันดิฉันอยากจะบอกว่าการที่ไม่ได้อยู่ยาวนะคะหรือไปยึดตรงนั้นตรงนี้ ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่เคยมีม็อบนะคะทั้งนปชทั้งกปปสทั้งพันธมิตรเคยทำมาแล้ว เมื่อสิ้นสุดของการนั้นคนเหล่านี้ไม่เคยถูกมองว่าดี นะดิฉันบอกว่าเขาเอาอดีตเนี่ยนะคะเอาประสบการณ์ต่างๆที่ผ่าน ตั้งแต่ปี 49 มาเนี่ยนะคะเอามา เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นบทเรียนเป็นโจทย์ที่จะทำอย่างไรให้การชุมนุมในครั้งนี้นะคะไม่ต้องซ้ำรอยเดิม แม้จะมีหลายคนที่ออกมาพูดตักเตือนแต่สิ่งหนึ่งที่ดิฉันอยากจะให้ น้องๆทำก็คือนะคะรับฟังความคิดเห็นของคนที่เป็นผู้ใหญ่บ้างแม้ว่าความคิดเห็นนั้นอาจจะไม่ถูกใจหรืออาจจะไม่ชอบนะคะแต่ก็อยากให้ฟังเพื่อแสดงให้เห็นว่านะคะม็อบไม่ได้เป็นม็อบที่ก้าวร้าวม็อบนี้ไม่ได้เป็นม็อบที่ ต้องการที่จะมาทำให้ ใครเสียหน้าหรือเดือดร้อนอันนี้สำคัญนะคะ ซึ่งในวันนี้ที่ฉันก็ได้เห็นหลายคนไม่ว่าจะเป็นน้องไม้นะคะหรือไม่ว่าจะเป็นไผ่ดาวดินที่ยังคงมี ความเป็นเยาวชนที่ได้รับการอบรมนะคะดีมากมากกว่าคนที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดี นะคะ <coughs> เอาละค่ะเพื่อนๆครับวันนี้ก็ นะคะ พอสมควรกับเวลาแล้วนะคะ